ยังมีผืนป่าอีกหลายจุดในพื้นที่เมืองเพชรบุรีที่ยังไม่เคยมีแม้แต่พรานที่เคยเหยียบย่ำเข้าไปถึงแม้แต่พรานที่เข้าไปล่าสัตว์กันอยู่ในผืนป่าแห่งนั้นนั่นก็เลยทำให้ผืนป่าในแถบบริเวณนั้นมีสัตว์ป่าเข้าไปหากินแบบไม่ต้องเกรงกลัวภัยอันตรายอะไรและยังมีสัตว์ป่าหายากอยู่หลายชนิดที่หากินอยู่ในแถบป่านั้นที่สำคัญก็คือมีสัตว์ใหญ่ๆที่พรานต้องการที่จะล่าเอามาด้วยจากหลายๆจุดที่ไม่เคยมีพรานคนไหนเข้าไปถึงเลยต่อมาเมื่อมีสัตว์ป่าหนีการไล่ล่าจากภัยอันตรายด้วยน้ำมือของผู้คน ก็เข้าไปอยู่ในป่าลึกกันจนเกือบหมดพรานหลายรายก็เริ่มจะเดินลึกเข้าป่าไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันเพื่อจะได้มีโอกาสได้ล่าสัตว์ใหญ่ๆเหมือนที่เคยผ่านๆมาแต่พรานบางส่วนก็ยังหากินล่าสัตว์ป่ากันอยู่ในพื้นที่เดิมๆที่ยังมีสัตว์เล็กๆพอให้ล่ามาเป็นอาหารเลี้ยงชีพตัวเองได้เพราะว่ายังมีชาวบ้านหรือว่าพรานอีกหลายรายที่ไม่ได้มีประสบการณ์มากมายในการล่าสัตว์มากนัก เมื่อมีพรานที่มีความชำนาญมากพากันกระจายเข้าไปในผืนป่าลึกมากเข้าไปเรื่อยๆและหลายที่ด้วยกันบางรายก็ไปเจอเข้ากับหนองน้ำที่อยู่กลางป่าลึก เข้าไปเจอกับโป่งที่หากินของสัตว์ป่าบ้างกระจายกันอยู่คนละทิศละทางแต่ก็ไม่ไกลกันมากนักและจุดที่เกิดเรื่องราวนี้ขึ้นก็จะมีโป่งเล็กๆที่เหมือนกับว่าจะเป็นโป่งใหม่มีพรานเข้าไปพบเจอกับสัตว์เล็กมากมายที่ยังหากินอยู่ด้วยทั้งที่โป่งและหนองน้ำที่อยู่กันไม่ไกลจากจุดนั้นพรานหลายรายที่เข้าไปถึงก็พากันมัดห้างอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นเลยเพื่อจะดูว่าจะมีสัตว์ใหญ่ๆอะไรบ้างที่ลงมากินใช้เวลาเฝ้าดูกันอยู่ไม่ทันจะค่ำก็พบว่ามีสัตว์ใหญ่ๆลงมาหากินอยู่ในป่าแถบนั้นมากมายหลายชนิดและมันก็น่าจะออกมาหากินในช่วงกลางคืนมากกว่ากลางวันด้วยตามสัญชาตญาณของสัตว์ป่าที่ต้องระวังภัยซึ่งอาจจะติดมาจากการที่เคยถูกไล่ล่ามาจากมนุษย์เมื่อไปเจอเข้ากับแหล่งที่หากินของสัตว์ป่าพวกนั้นแล้วก็จะมีการบอกต่อๆกันไปในหมู่ของพรานที่สนิทกันไม่กี่คนแต่ก็ยังมีอีกหลายรายที่ไปพบเจอกับแหล่งหากินของสัตว์ป่าแหล่งอื่นๆด้วยเช่นกันที่อยู่กันคนละทิศละทางของผืนป่าที่กว้างใหญ่ไพศาลนั่นและเมื่อมีพรานเข้าไปพบกับแหล่งล่าสัตว์แห่งใหม่เข้า ก็จะผลัดเปลี่ยนกันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์พวกนั้นอยู่บ่อยๆไปเดี่ยวบ้างไปคู่บ้างแล้วแต่ความถนัดและความชำนาญของพรานแต่ละคนแรกๆที่เริ่มพากันเข้าไปนั่งห้างเพียงไม่กี่ครั้งก็ไม่เห็นว่าจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นในป่าบริเวณแถบนั้น เรื่องที่ไปพบเจอกับร่องรอยของสัตว์ที่ถูกฆ่าตายและกัดกินเป็นอาหารหรืออาจจะถูกสัตว์ป่าด้วยกันดักล่าเพื่อเป็นเหยื่อซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องปกติที่พบเห็นกันทั่วไปตามผืนป่าและมีอยู่ด้วยกันทุกๆพื้นที่อยู่แล้ว ยิ่งในผืนป่าที่ลึกเข้าไปกลางใจป่ายิ่งต้องมีสัตว์ป่าที่ดุร้ายอาศัยอยู่มากมายโดยเฉพาะกับเสือ มันก็ยังเป็นอันตรายทั้งกับพรานและสัตว์ป่าด้วยกัน แต่พรานส่วนใหญ่ที่พากันเข้าไปล่าสัตว์ จะมีวิธีหลีกเลี่ยงภัยอันตรายจากสัตว์ป่าพวกนั้นได้ดีกว่าสัตว์ป่าด้วยกัน ก็เลยไม่เคยมีใครพลาดพลั้ง จนถึงกับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต หรือไม่ก็อาจจะมีบ้างในพื้นที่ป่าอื่นๆของทั่วประเทศ ที่อาจจะบาดเจ็บบ้างหรือไม่ก็เสียชีวิตไปเลย จากการที่ถูกสัตว์ป่าพวกนั้นดักทำร้ายเอา เพราะว่าทุกที่ที่พรานป่าเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่านั่น ก็เป็นแหล่งหากินของสัตว์ป่าประเภทกินเนื้อ เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันจะมีเหยื่อให้ล่าอย่างมากมายโดยที่ไม่ต้องออกแรงอะไรมากนัก จนมีหลายครั้งที่เข้าไปนั่งห้าง และเห็นเสือตัวเป็นๆเข้า ก็เพียงแค่ปล่อยให้มันล่าเหยื่อได้ตามที่มันต้องการไปก่อน แล้วค่อยยิงสัตว์ป่าที่พรานต้องการเอาทีหลัง แค่นั้นก็ต่างคนต่างอยู่โดยที่ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวอะไรกันแล้ว เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ จนเป็นเรื่องปกติ วันที่ตาแสงกับทิดเผา ซึ่งพรานสองคนเป็นลุงและหลานกัน ทั้งสองก็ได้พากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์อยู่ที่ป่าจุดนั้นเช่นเดียวกัน และทั้งคู่ก็เคยเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์มาแล้ว ด้วยกันหลายครั้งหลายหน และที่จุดนั้นก็ไม่เคยเกิดเรื่องอะไรเหมือนกับพรานคนอื่นๆ ทั้งสองได้พากันมัดห้างขึ้นมาใหม่ แต่ว่าย้ายเลยจากจุดเดิมที่ไปนั่งห้างประจำไปไม่ไกลมากนัก แต่ก็ยังอยู่บริเวณโป่งและหนองน้ำนั่น แต่เหนือขึ้นไปหน่อย ซึ่งเป็นทางลงของสัตว์ป่าที่เห็นอยู่หลายครั้งหลายหน หลังจากที่มัดห้างและนั่งรอกันอยู่จนเพลินๆ ก็มืดค่ำลง ทั้งคู่ก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะยิงสัตว์ป่าตามที่ต้องการ เพราะยังไงเสียก็ต้องออกจากป่าไปในตอนเช้า เหมือนทุกๆครั้ง บนนั่งห้างที่ทั้งสองนั้นอยู่ สามารถมองออกไปได้ทั่ว จากแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา และมองเห็นสัตว์ป่า ที่ลงไปกินที่หนองน้ำและโป่งได้อย่างถนัดตา ทุกครั้งที่มานั่งห้างดักยิงสัตว์ป่า ตาแสงแกจะปล่อยให้ทิดเผาเป็นคนยิงสัตว์ป่าทุกครั้ง และถือว่าเป็นการฝึกความชำนาญไปในตัวด้วย แม้ว่าจะมีพลาดพลั้งไปบ้างในบางครั้ง แต่ก็จะถูกตาแสงแกยิงซ้ำ จนสัตว์ที่ถูกยิงนั่นตายในที่สุด ไม่มีเล็ดลอดหรือว่าบาดเจ็บหนีไปได้แม้แต่ตัวเดียว ช่วง4 ทุ่มกว่าๆเสียงปืนของทิดเผาก็ระเบิดขึ้น หลังจากที่เห็นว่ามีเสือเข้ามาลากเอาเหยื่อไปแล้วเมื่อช่วงค่ำๆแต่กระสุนปืนไม่ถูกจุดสำคัญ และไม่สามารถจะหยุดกวางป่าตัวที่ถูกยิงนั่นได้ตาแสงแกก็เตรียมยกปืนเพื่อจะยิงซ้ำเหมือนที่เคยทำมา แต่ก็ยังช้ากว่ากวางตัวนั้นที่มันกระโจนผอยออกไปจากหนองน้ำนั่นจนมองไม่เห็น ตั้งแต่เป็นพรานมาไม่เคยปล่อยให้สัตว์บาดเจ็บนั้นหนีรอดไปได้ ทั้งลุงและหลานก็เลยเผลอรีบปีนกันลงจากนั่งห้างไปทันที ลืมว่าเป็นเรื่องที่ต้องห้ามไปเสียสนิท แถมลงไปแล้วก็ดันแยกกันออกไปคนละทิศละทางโดยที่ไม่รอกันอีกตาแสงนั้นแกลงไปช้าหน่อย ไม่เห็นทิดเผาแล้วไม่รู้ว่าไปทางไหน แต่ก็รีบตามไปทางที่แกเห็นกวางนั่นกระโจนหนีเข้าไป จู่ๆกลับมีเสียงปืนดังขึ้นห่างออกไปพอสมควร แกรีบดิ่งเข้าไปทางที่มีเสียงปืนนั้นดังขึ้นด้วยความระมัดระวังตัวไม่รู้ว่าทิดเผาจัดการกับกวางป่านั้นได้หรือเปล่าพอดีกับที่มีเสียงฝีเท้าย้อนกลับมาทางแกโดยที่ไม่รู้ว่าจะเป็นทิดเผาหรือว่ากวางป่าตัวนั้น แกหยุดเพื่อไม่ให้มีเสียงจนเห็นร่างหนึ่งโผล่ใกล้เข้ามา ร่างที่เห็นนั่นเป็นร่างของทิดเผาที่อาบมาด้วยเลือดแดงฉานที่ลำตัวแกมองว่าร่างของทิดเผานั่นเป็นเรื่องผิดปกติ เพราะว่าเหมือนว่าเลือดนั่นมันจะไหลออกมาจากรูกระสุนปืนซึ่งทิดเผาเองก็ไม่น่าจะยิงตัวเองเป็นแน่ ร่างนั้นเดินดิ่งตรงเข้ามาหาตาแสงจวนเจียนจะถึงตัวแกก็เลยรีบตัดสินใจยกปืนยิงใส่เข้าไปทันทีที่ร่างของทิดเผา จนร่างนั้นกระเด็นหงายหลังออกไป แต่ว่ามันไม่ตายก่อนที่มันจะลุกพรวดขึ้นมาอย่างรวดเร็วร่างที่ก่อนหน้านั้นเห็นว่าเป็นทิดเผาบัดนี้มันได้กลายเป็นเสือลายพาดกรไปแล้วตัวของมันใหญ่และยาวไม่ต่ำกว่า6 ศอก และมันกระโจนพรวดเข้าใส่ตาแสงอย่างรวดเร็วแต่ว่าตาแสงแกได้ระวังตัวอยู่ก่อนแล้วก็เลยลอดคมเขี้ยวของมันไปได้โดยที่เอาปืนนั้นกันไว้แต่ก็ถูกกรงเล็บของมันตะปบเข้าจนกระเด็นหงายหลังไปก่อนที่แกจะเสียท่าและกลายเป็นเหยื่อให้กับมันก็มีเสียงปืนระเบิดขึ้นอีกนัดเสียงดังสนั่น เสือลายพาดกรนั่นสะดุ้งเฮือกกระโจนขึ้นสุดตัว แล้วก็ล้มฟุบลงมานอนชักดิ้นชักงออยู่ใกล้ๆกับตาแสงมีเลือดสดๆทะลักออกจากปากและจมูกของมัน และรอยกระสุนปืนที่ถูกยิงเข้าที่กกหูขวาจนกระสุนทะลุออกทางกกหูซ้ายเป็นรูใหญ่คู่เดียวมันก็แน่นิ่งขาดใจตายในที่สุด ทิดเผาก็เข้ามาพอดีกับที่ตาแสงยันเอาตัวเองลุกขึ้นมาพรานสองคนลุงหลานไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรกับสิ่งที่เห็นนั่นเพราะว่าทั้งคู่นั้นเคยเจอกับเสือสมิงมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน ช่วงที่ทิดเผายังเริ่มเข้ามาเป็นพรานใหม่ๆแต่ว่าไม่ได้ตัดสินใจพลาดจนลงมาจากนั่งห้างแบบนี้ โชคดีที่ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนักตอนที่ทิดเผาตามกวางที่ถูกยิงนั่นไปจนไปเจอเข้ากับเสือที่มันตะคุบดักเอากวางตัวนั้นเข้าพอดีและเสือร้ายนั่นมันก็พุ่งเข้าใส่อีกหวังจะฆ่าทิดเผาเอาอีกคนแต่สุดท้ายมันก็ถูกปืนของทิดเผายิงเอาซะก่อนจนบาดเจ็บแล้ววิ่งกระโจนหนีเข้ามาทางตาแสงแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะตบตาเอาตัวเองหนีรอดจากความตายไปได้และยังโชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเคยมีพรานคนไหนตกเป็นเหยื่อให้กับมันมาก่อนแต่ทั้งสองก็ไม่รู้ว่าไอ้ลายเสือสมิงตัวนี้มันเคยไปกินใครที่ไหนมาก่อนหรือไม่ก่อนหน้านั้นมันถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิงและสามารถที่จะแปลงเป็นคนมาได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปไม่กี่ปี ทิดเผาก็ต้องเข้าป่าไปล่าสัตว์เพียงคนเดียวเพราะว่าตาแสงแกเริ่มจะแก่ชราลงมากแล้ว แต่ก็ไม่เคยพลาดพลั้งหรือว่าเจอกับเสือสมิงแบบนั้นอีกเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานหลายสิบปีแล้ว ในหมู่บ้านของตาเจียมสมัยที่แกยังเป็นหนุ่มๆ แต่ตอนนี้แกก็อายุอานามปาเข้าไป60กว่าเข้าไปแล้ว สมัยที่แกยังอยู่ในช่วงวัยหนุ่มรุ่นกระทงนั้น ครอบครัวของแกมีบ้านอยู่ติดกับผืนป่าลานสาง ที่ในสมัยนั้นยังอุดมสมบูรณ์อยู่มาก ทั้งพืชพันธุ์ไม้สัตว์ป่าน้อยใหญ่ ที่อาศัยอยู่กิน และแพร่กระจายพันธุ์กันมาอย่างช้านาน เคยมีพรานที่เข้าไปล่าสัตว์อยู่ในผืนป่าแห่งนั้นหลายราย ถูกเสือโคร่งลายพาดกรดักฆ่าตายและกลายเป็นเหยื่อ แต่ลายพาดกรนั่น มันก็ถูกปืนของพรานที่ชะตาขาด ที่เป็นเหยื่อของมันเองก่อนที่จะถูกฆ่าตายไป ยิงใส่เข้าไปหนึ่งนัด ถากเข้าไปที่ใบหน้าจนเป็นแผลฉกรรจ์ แต่ก็ทำได้แค่เพียงให้มันบาดเจ็บเท่านั้น ไม่สามารถที่จะหยุดให้มันขย่ำและกลายเป็นเหยื่อได้ รอยบาดแผลบนใบหน้าของไอ้เสือลายพาดกรนั่น มันเป็นบาดแผลที่มองเห็นได้ชัดเจนของพรานหลายคนที่เข้าไปพบเจอและเห็นกับมันเข้าในครั้งหลังๆ ต่อมาก็เลยมีการเรียกขานกันติดปากตามรอยแผลเป็นที่หน้าของมัน ว่าไอ้หน้าบาก และมันได้สร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านและพราน ที่พากันเข้าไปล่าสัตว์และหาของป่าเป็นอย่างมาก เพราะหลังจากที่มันถูกยิงในครั้งนั้นโดยความที่มันก็ระวังตัว จึงได้มีนิสัยดักซุ่มขย่ำเหยื่อแบบไม่ทันได้ตั้งตัวทำให้การระวังตัวของชาวบ้านนั้นเป็นไปได้ยากมาก เพราะไม่รู้ว่ามันจะดักซุ่มอยู่ตรงไหนและโผล่มาเมื่อไหร่ ก็เลยทำให้พรานและชาวบ้านต้องตกเป็นเหยื่อให้กับมันอีกหลายราย สร้างความเดือดร้อนและหากินกันได้ยากลำบากมากขึ้น เพราะว่าในช่วงสมัยนั้น ชาวบ้านส่วนใหญ่จะมีอาชีพหาของป่าและล่าสัตว์เป็นหลัก ทางผู้นำหมู่บ้านในสมัยนั้น ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน จึงได้ขอความร่วมมือกับพรานที่มีฝีมืออยู่3คน ที่อยู่ในหมู่บ้านนั้น1คน และอยู่หมู่บ้านห่างๆกันออกไปอีก2คน ที่ต่างก็หากินอยู่ในผืนป่าผืนเดียวกันแม้ว่าจะอยู่คนละฝั่ง เนื่องจากว่าบางหมู่บ้าน ไอ้หน้าบากนั่น มันยังไม่ได้เข้าไปสร้างความเดือดร้อนให้ก็มี เพราะว่าบางหมู่บ้านอยู่ห่างกันอยู่พอสมควร การเข้าไปหาของป่าหรือไปล่าสัตว์ก็อาจจะเข้าไปคนละทิศละทาง แต่ต่อจากนี้ไปก็อาจจะเป็นเหมือนกับหมู่บ้านของตาเจียม และพ่อของตาเจียมก็เป็นหนึ่งในพราน3คนนั่นด้วย ที่ร่วมมือกันเข้าไปล่าไอ้หน้าบากนั่น ตาเจียมแกเองก็มีส่วนในงานนี้ด้วยเช่นกัน คือได้เป็นลูกหาบให้กับพ่อและพรานอีก2คนที่อยู่ต่างบ้าน เพราะต้องจัดเตรียมเสบียงอาหารให้พร้อมกับการที่จะเข้าไปล่าไอ้หน้าบากนั่น เพราะว่ามันฉลาดมากไม่เบา โดยที่ไม่รู้เลยว่าจะต้องใช้เวลากันกี่วันกี่คืน และพรานทั้ง3คนก็ล้วนแต่มีอายุมากด้วยกันทั้งนั้น แต่ว่าทั้ง3นั้นเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ เป็นที่เคารพนับถือของพรานทั่วไปที่อยู่ในถิ่นนั้น ก็เลยต้องเป็นหน้าที่ของตาเจียมที่อยู่ในวัยหนุ่มและเป็นลูกชายของพรานเจ้าถิ่น ที่มีร่างกายแข็งแรงและมีประสบการณ์การเดินป่ามากับพ่อไม่น้อยเช่นกัน หลังจากที่พูดคุยถึงอุปนิสัยและลักษณะท่าทางของไอ้หน้าบากกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดก็พากันเดินเท้ามุ่งหน้าเข้าป่าไปทันทีโดยที่มีผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านบางส่วนมาส่งที่ท้ายหมู่บ้าน การเดินเท้าเข้าป่าต้องหลีกเลี่ยงบริเวณที่เป็นพุ่มไม้เตี้ยและบริเวณที่มีหญ้ารกชัด ป้องกันการดักซุ่มโจมตีของมันพากันเดินเข้าไปในดงไม้สูงที่ชูชันตระหง่านขึ้นฟ้าแทนเพื่อให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ด้วยประสบการณ์ของพรานทั้งสามทำให้ตาเจียมไม่ได้รู้สึกอาการหวาดหวั่นหรือว่าหวาดกลัวใดๆแต่กลับรู้สึกตื่นเต้นเสียอีกที่จะได้เห็นพรานที่เก่งกล้าถึง3คนรวมทั้งพ่อของแกเองด้วย ล่าเสือด้วยตาของตัวเองเพราะสมัยนั้นแม้ว่าจะเคยเข้าป่ามาแล้วมากมายและเห็นสัตว์ใหญ่ๆมากมายหลายชนิดแต่แกก็ยังไม่เคยพบเจอกับเสือมาก่อนและพรานคนแรกที่ตกเป็นเหยื่อและถูกมันฆ่าตายไปนั่นก็คงจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนเช่นกันว่าจะถูกเสือนั้นฆ่าตายได้ และเหมือนกับว่ามันจะจงใจเข้ามาในเขตหมู่บ้านของตาเจียมเพราะมีชาวบ้านและพรานเข้าไปหาของป่ากันมาก ดูจากการแกะรอยของพรานทั้ง3คนแล้วก็ยังไม่พบว่าจะมีร่องรอยหรืออะไรของมันให้เห็นทั้งที่ก่อนหน้านั้นก็ยังมีการพบเห็นกันอยู่บ่อยๆ แม้จะไม่เคยมีใครได้มีโอกาสได้ยิงมันอีกอาจจะเกิดจากการที่มันต้องระวังตัวเพราะว่าเคยถูกยิงมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อพากันเดินเข้าไปถึงบริเวณที่คาดว่ามันเคยออกมาและมีชาวบ้านเห็นอยู่บ่อยๆจึงได้พากันหยุดพักและทำนั่งห้างขึ้นในบริเวณนั้นหากว่าโชคดีคงจะได้เจอกับมันโดยที่ไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรมากมายจนค่ำคืนแรกนั้นผ่านไปโดยที่ไม่มีวี่แววของเสือแม้แต่น้อยที่มันจะโผล่ออกมาให้เห็น ช่วงเวลาเกือบจะเที่ยงของวันรุ่งขึ้นในไร่ของชาวบ้านที่อยู่ท้ายหมู่บ้านกลับปรากฏว่ามีคนแปลกหน้ามาเดินด้อมๆมองๆชาวบ้านอยู่ในขณะที่มีชาวบ้านจำนวนหนึ่งถือจอบถือเสียมกำลังช่วยกันขุดดินพรวนหญ้าอยู่รวมๆ10คนอยู่ในไร่ของชาวบ้านคนนั้นคนแปลกหน้าที่เห็นเป็นชายวัยกลางคนลักษณะถ้ามองเผินๆก็มองคล้ายๆว่าจะเป็นพรานที่เคยถูกไอ้หน้าบากนั้นฆ่าตายไปแล้ว หรืออาจจะคล้ายๆก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ที่ใบหน้าของคนผู้นั้นกลับพบว่ามีบาดแผลที่เกิดเป็นรอยบากจนเห็นได้ชัดเจน ชาวบ้านที่ทำงานร่วมกันอยู่เห็นเข้าก็รู้สึกว่าแปลกใจว่าชายคนนั้นมาทำอะไรหรือว่าต้องการอะไรกันแน่ถึงได้มาเดินด้อมๆมองๆไม่ยอมเข้ามาถามไถ่อะไรทั้งสิ้น เจ้าของไร่ จึงร้องบอกให้ลูกชายของตนเอง ที่นั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ใกล้กับชายป่าที่ชายคนนั้นเดินอยู่มากที่สุดให้เข้าไปถามไถ่ว่าต้องการอะไรหรือว่ามาทำอะไรลูกชายเจ้าของไร่วัยไม่ถึง20ก็เดินอืดอาดยืดหยาดตามคำสั่งของพ่ออย่างไม่ค่อยเต็มใจมากนักพวกผู้ใหญ่ที่เป็นชาวบ้านก็ช่วยกันถางหญ้าถางไร่กันต่อไม่ได้หันหลังเหลียวกลับไปดูลูกชายกับคนแปลกหน้านั่นอีก จนได้เวลาใกล้จะพักเที่ยงเจ้าของไร่ก็ร้องบอกกับเมียให้ไปตามลูกชายตะเตรียมอาหารไว้รอแขกที่มาร่วมทำงานในไร่ ฝ่ายเมียก็เดินออกไปร้องเรียกตามหาลูกชายจนทั่ว ก็ไม่เห็นเสียงตอบรับตอบขานอะไรทั้งสิ้น คิดว่าลูกชายคงแอบไปนอนหลับอยู่ตามร่มไม้ที่ใดสักที่หนึ่งก็เลยเดินหาจนทั่วในแถบชายป่าจนสุดท้ายแล้วก็ไปพบกับกองเลือดสดๆแดงฉาน อยู่ตรงบริเวณที่เห็นชายแปลกหน้านั้นเดินวนเวียนอยู่เมื่อช่วงสายๆที่ผ่านมาผู้เป็นแม่ก็แทบช็อกแหกปากร้องลั่น ทั้งผัวทั้งชาวบ้านที่ได้ยินเสียงและรอพักกินข้าวเที่ยงอยู่นั้นก็คว้าจอบคว้าเสียมติดไม้ติดมือกันวิ่งกรูเข้าไปหา เมื่อเห็นเลือดสดๆกระจายแดงฉานไปทั่วทั้งพุ่มไม้และที่ยังกองเป็นเลือดสดๆอยู่ก็ตกใจพากันร้องเรียกหาลูกชายกันวุ่นวายไปหมด รีบเดินตามรอยเลือดและรอยลากเป็นทางที่หายเข้าไปในชายป่าเป็นระยะทางเกือบกิโลเมตรจนไปพบกับร่างของลูกชายที่ถูกซ่อนเอาไว้ในพุ่มไม้ในสภาพที่เนื้อหนังถูกกัดฉีกหายไปหลายส่วน ลำคอถูกกัดกระชากจนพับกลับมาอยู่ด้านหลังดวงตาเบิกโพลงเหมือนกับว่าตกใจสุดขีดทำเอาผู้ที่เป็นพ่อถึงกับร้องโฮลั่นด้วยความเสียใจ ที่ลูกชายเพียงคนเดียวต้องมาตายในสภาพแบบนั้น ที่คาดคิดกันว่ามันน่าจะเป็นการกระทำของเสือซึ่งก็น่าจะเป็นคนที่ชาวบ้านเห็นว่าเป็นคนแปลกหน้านั่นแถมมันมาในร่างที่มีลักษณะท่าทางเหมือนกับพรานที่ตายไปแล้วและมันก็น่าจะเป็นเสือสมิงนั่นเองต่อมาเรื่องของเสือสมิงที่มาในร่างของพรานที่ตายไปแล้วก็แพร่กระจายกลับเข้าไปในหมู่บ้านอย่างรวดเร็วเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นสร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านมากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่มีการรอจัดการงานศพของลูกชายหลังจากที่นำไปไว้ที่วัดเรียบร้อยแล้วผู้เป็นพ่อก็ระดมชาวบ้านที่ขันอาสาอีกเกือบ10 คน ที่เป็นชายฉกรรจ์และมีอาวุธปืนครบมือเดินเท้าย้อนกลับเข้าไปที่จุดที่พบกับศพลูกชายในทันทีก่อนที่จะค่ำ คาดกันว่าไอ้เสือตัวนั้นมันน่าจะย้อนกลับมาอีกเพื่อที่จะกินเหยื่อที่มันได้ซ่อนเอาไว้เมื่อไปถึงก็พากันแยกย้ายปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ที่ใช้ไม้ใช้ผ้าขาวม้ามัดห่างกันขึ้นมาด้วยความฉุกเฉินและให้อยู่ใกล้กับพุ่มไม้ที่พบศพมากที่สุด แยกกันออกไปคนละทิศละทางรอบๆบริเวณนั้นตามแต่ใครจะถนัด และสามารถที่จะยิงมันได้แต่ก็ไม่มีต้นไม้ต้นไหนที่จะนั่งได้เหมาะมากนักแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาจนสามารถมองเห็นได้ทั่วทั้งผืนป่าอย่างเป็นใจประมาณสัก2 ทุ่มเศษๆไอ้หน้าบากลายพาดกรตัวเคืองก็เดินเยื้องย่างเข้ามา มองเห็นอยู่ลิบๆมันมุ่งตรงมาที่พุ่มไม้ที่มันซ่อนเหยื่อเอาไว้โดยที่ไม่รู้ว่าเหยื่อนั้นหายไปแล้ว เมื่อยิ่งเข้ามาใกล้ก็เหมือนว่ามันจะรู้ตัวว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น แต่ความรู้สึกมันก็ยังช้ากว่าลูกปืนของผู้ที่สูญเสียลูกชายไปเสียงปืนระเบิดขึ้นกระสุนก็พุ่งเข้าไปถากๆโดยที่ไม่ถูกเป้าหมายอย่างจริงจังนักไอ้หน้าบากนั่นมันสะดุ้งสุดตัวตกใจกับเสียงปืนที่ดังเมื่อครู่หันหลังเตรียมจะกระโจนหนีแต่กระสุนปืนอีกนับสิบก็ระเบิดตูมตามเสียงดังสนั่นขึ้นสะเก็ดและประกายไฟกระจายอยู่ไปทั่วทุกทิศที่พุ่งออกมาจากปลายกระบอกปืนของชาวบ้านในที่นั้น ทำเอาหน้ามืดตามัวกันไปชั่วขณะ เมื่อสายตาเริ่มจะชินอีกครั้งก็ไม่พบว่ามีเสืออยู่ในบริเวณนั้นแล้วไม่มีใครรู้ว่ากระสุนปืนที่ยิงกันออกไปถูกไอ้ลายหน้าบากนั่นไปมากน้อยเพียงใดแต่เสียงปืนที่ดังสนั่นลั่นเข้าไปถึงกลางป่าดังเข้าไปถึงพราน3คนและตะเจียมอีกคนที่อยู่กลางป่าลึกผ่านไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงที่เสียงปืนนั้นเงียบหายไปก็มีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวใกล้เข้ามา ที่มีคนทั้ง4คนนั้นอยู่ ด้วยความระแวดระวังภัยหรือว่ามันอาจจะรู้ตัวสิ่งที่เคลื่อนไหวเข้ามามันมาในร่างของเด็กหนุ่มที่ได้กลายเป็นเหยื่อของมันไปแล้วเมื่อช่วงก่อนเที่ยงที่ผ่านมานี่เองเมื่อร่างนั้นเข้ามาใกล้ตาเจียมและพ่อของแกก็จำได้เป็นอย่างดีว่าร่างที่ใกล้เข้ามานั่นก็คือเด็กหนุ่มที่เป็นเพื่อนกับตาเจียมนั่นเอง มาในสภาพที่เลือดอาบไปทั้งร่างเหมือนกับว่ามีอาการบาดเจ็บและที่ใบหน้ามีร่องรอยบาดแผลที่เกิดขึ้นจนเห็นเป็นรอยบากไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมาพริบตานั้นเองพ่อของตาเจียมก็รีบยกปืนขึ้นแล้วก็ยิงลงไปทันทีหลังจากสิ้นเสียงปืนแทบไม่ทันที่มีใครได้ตั้งตัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นและการที่ตกใจสุดขีดของตาเจียมในสิ่งที่พ่อของตัวเองทำกระสุนปืนนัดนั้นพุ่งเข้าไปเต็มขมับของเด็กหนุ่มอย่างแม่นยำ โดยที่ไม่ทันได้รู้ตัวด้วยซ้ำกระสุนพุ่งทะลุออกทางท้ายทอยจนระเบิดสมองกระจายออกต่อหน้าต่อตาของตาเจียมแต่พรานอีก2คนยังคงนั่งดูด้วยอาการที่เรียบเฉยตาเจียมเองต้องร้องเหวอออกมาและตกใจหนักเข้าไปอีกเมื่อร่างของเด็กหนุ่มที่เป็นเพื่อนที่ล้มพับลงไปกับพื้นแล้วจู่ๆร่างที่เห็นก็กลายไปเป็นเสือลายพาดกรตัวเคืองนอนตายจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นเอง ด้วยกระสุนเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น หลังจากที่จัดการฆ่าเสือสมิงนั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็พากันปีนลงจากนั่งห้างโดยที่ไม่รอให้สว่าง เดินทางกลับเข้าหมู่บ้านทันที โดยที่ไม่พูดไม่จาอะไรกันอีกพรานทั้งสองกับพ่อของตาเจียมก็คงจะรู้มาก่อนแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น จนกลับเข้ามาถึงหมู่บ้านก็เห็นว่ามีงานศพเกิดขึ้นมาที่วัดอีกแล้วตาเจียมแกจึงได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อนของแกที่เห็นว่าเป็นเสือสมิงนั่นได้ตายไปแล้วตั้งแต่ช่วงก่อนเที่ยง จากนั้นต่อมาชาวบ้านก็ได้อยู่กันอย่างสงบสุขอีกครั้ง หลังจากที่ต้องสูญเสียญาติพี่น้องและชาวบ้านไปหลายคนในช่วงเวลาที่เกิดเรื่องขึ้นมา